ว่า
เอ้า
สมมติว่าเขาเอาแดง เขาเอาขาว เขาเอาขาวเขาเอาแดงเอาขาวเอาอย่างนี้มันมีจักเส้นนอว่าสิเนาะ
เออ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 
ก็นับน้ำเขานี่
นับหนึ่ง
อันนี้ คันแดงนี่เขาสิอยากได้สีอื่นเขาก็เอาสีอื่นใส่แต่ว่าให้เอาทอเขานี่ ให้มันได้หู้ซ้ำนี่
ตาละจักตาละจักเส้น
เอานี่
สีใดเอาสีใดใส่ก็ได้
เอาสีใดใส่ก็ได้อันนี้มัน
สีบ่มีปัญหาแต่ว่านับเซนอยู่เนี่ย
1 3
นับเขียนให้มันถูก
4 5
ทยอยกลับแล้วเพิ่นสิบวชแล้วล่ะวะ
6 7
พระ
8 9 10 11หูนี่ สมมติว่า11หูนี่เขาก็พ่นใส่แต่ว่าเขาก็สองเส้นคือเขาเนี่ยเลยผูกอันเดียวเด้เนี่ย
จ้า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 
สองเส้นนี่ผูกอันเดียว อันผูกละสองอันละสองเส้นสองเส้นอันนี้เขาเอาจักหูนี่
คือจะผูกสองเซนยาย
ก็สองเส้นนี่แหละมันนี่
นั่น
เส้นน้อย
ถึงบ่เข้าใจเรา
โอ้มันเส้นน้อยมันเส้นน้อย
มันเส้นน้อยเขาเอาสองเส้นนี่
จ้าจ้าหูละสองเซน
หูละสองเส้น
ได้มันเขียนน้อย
จ้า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 
อันนี้หูละสี่เส้นเนี่ยบาทนี่
หูละเซนก็บ่เป็นหยัง ถ้าหนูอยากได้5 เซนคุณ
อันนี้หูละสี่เส้นแต่ว่าบาแขวเด้
จ้า อันลายอันนี้คือขึ้นอยู่กับเขา
อัน ขึ้นอยู่กับเขาอันนี้มันนั่นสิบ่บาแขวมาฮอดนี้
อืม
นี่มาฮอดนี้ ออกจากนี้มาบาแขวหนึ่ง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 เขาสิมาฮอดวันที่
เป็นใจกลางมาเนี่ย
มันสิมาฮอด
แม่อิหยังล่ะอันแม่หัวอาหารบ่
นี่เขาสิมาฮอดนี้
ให้กินนี่
อันนี้คือลายมาทางนี้อีกลายหนึ่ง
ก็ไล่คือกันกับอันนี้ล่ะ
จ้า
อันนี้เขาก็เขาสืบ สมมติว่าเขานี่เนาะเขาก็ผูกน้ำเขามันสินะนี่เบิ้ง
เออ
นี่เขามันนี่ เขาก็ตีเบิ้งนี่เขาอันนี้มันอยู่ทางที่เขาก็สืบนี่บ่
บ่ได้พึ่งไปพร้อมติ
จ้าจ้าสืบนั่นแล้วก็สืบเพียงละเขาละเขาดึงเอาแค่เขา
อันนี้ เพียละเขามันก็
เขาหนึ่งอยู่หนาก็โขกก่อนอันต่อไปก็เขาใดมาก่อนก็ใส่อีกก่อน
จังซั่นล่ะนี่เขาก็ผูกไว้ทีละคู่ละคู่ละคู่จังซี่
จ้ะ บ่ต้องนับว่าฟืมสี่ฟืมหาฟืมหกสิ
ก็ผูกไป อันเขาว่ามีเท่าใดหูเท่าใดหูสมมุติว่า
ไปบ้าน หลาน
อิหยัง
อัน
อืม
จะเพิ่งจักลบเจ้าขึ้นไปแล้วเจ้าขึ้นมา
มัน นี่มันนั่น คืออันเฮ็ดให้น้องอยู่เดี๋ยวนี้ความกำลัง
ไปกู อยู่บ้าน
สิปลูกเขาจังซี่
จ้า
มันอันใจกลางมันนี่
เถอะ
ร้อย
ไปบ้านนี่ล่ะ
ไปโลด หาสิพัน มันร้อย ของอีตุ้ยมัน116หูเนี่ยหมู่กลางเนี่ย116หูหมู่นี่อันนี้13อันนี้15นี่3 5 15อันนี้เขาเอาจักอัน อันนี้เขาเอา
ปิ้นไปปิ้นมา
1 2 3 4 5นี่
ปีนจนงงเด้
3 5 15อันนี้อันนี้1
55นี่
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้เขาเอา12หู
11 12อันนี้15
อันนี้15หู15 15 3 5 15 16 17 18เห็นไหมยายแก้วเขาเอาที่อีก
นี่15 นี่
18 หู
เอาตอนมาเอาปื้มก็ให้เขาคนให้เบิ่งก็ได้หรอก
18 หู แต่ว่าเขาจะเขียนตามนี่ล่ะ
เขาเขียนไหม
ช่อง เขาให้เขาเขียนไว้ค่ะช่องนี้เขาสิเขียนว่า
โอ้
12 หู
เอ๊ะว่าเขาเห็นมันมีตัวเลขอยู่เขาเอาตัวเลขเขาหมายอะไรถึง
หมายนี่ละกันเห็นตัว้เลขเขาเอานี่อันนี้อัน
โอ อัน12ก็คือ12หู
12หูอันนี้มี15หูหรือ20หูเขาก็สิเขียนไว้นี่
เขาจะเขียนไว้โอ
อัน้นี้มีร้อยเท่าไรหูเขาก็สิเขียนไว้นี่ เขียนไว้นี่ เขาผู้ใดสิบ่เข้าใจนะ
ถึงบางอ้อแล้ว
นั่นล่ะเฮ็ดบ่ยากดอก
คุณก็รู้มูจ้าได้ฟื้มไปนี่วะ
เขาคนให้เบิ่ง
เมื่อคืนจะไปฝันว่าเขาเอาไหลมาหลายหลายเพราะนะ
ไปเบิ่งหลายจนละเมอ ไปเบิ่ง
ได้เหรอวะ
เออไปเฝ้าแม่ยายหยุยหลายที่แรกมาสอแม่ก่อนสอไปแล้วก็ไปสอทั้งมนต่อหลายจนไปฝัน
ไปสอยหยังยายยุ่น
ยาย
มา
พุ่นน่ะยายหยุยพุ่นน่ะ
โอ้ยอีหนุ่ยอีหนุ่ยมันเฮ็ดอยู่ติ
เพิ่น ตำอยู่เด้ล่ะยายอยู่ข้างล่าง
มันตำอยู่
เตี้ย
ไปเบิงกีเขามาเรียบร้อยว่าเฮ็ดจังใดมันม่วนแม่นหยังจังเสียว
จังว่าหมู่โอ้ยหมู่บ้านนี่บ่มาตำนี่ร้องเบิ่งเนาะได้กินเลยฮอดสิได้คนซ้ำ
พุ่น
เดี๋ยวฟังตัดลูกนิมิตก่อนหนูมาอีก ฟังละ เอามาอีกหนูมาอีก